ถึงเวลาออกเดินทางแล้วฮะ ไป สวัสดีจ้า ไปรถไฟแล้ว ฮันแน่ มันไม่มีรอบฮะ รอบเริ่มพรุ่งนี้ ต้องมา survey รถทัวร์ เศร้าจัง นี่นะฮะ ระหว่างรอรถ หกโมงสิบห้า
เอาจริงเหรอ
แล้วเราก็ไปเลย ตี อาร์ วี รอก่อน เจอกันครับ
ทะเล
นี่เราก็จะไปแล้วนะ ขึ้นรถแล้ว เราขึ้นรถแล้ว เฮ้ย โชว์กล้องหน่อย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เออ
เฮ้ย อย่าลืมชาร์จแบตนะ ไอ้เหี้ยไปขายฝัน
ขายฝันว่ะ
ขายฝัน
เจอกันฮะ ถึงชัยภูมิแล้วนะฮะ ไอ้เหี้ย นั่งทั้งวันเลย ใช่ไหมอาจารย์เดือด
ปวดเยี่ยว
มีคนขายฝันด้วย รถมีที่ชาร์จทุกคันโน
เออไอ้เหี้ยนี่เลย
แบตแทบหมด
แพนไปที่รถแพนไปที่รถด้วย
มึงดูรถสภาพรถด้วยไอ้เหี้ย ครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ริมทาง รถมาหกโมง ไอ้เหี้ยนี่ครับ
ไอ้เหี้ยนี่แหละไม่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่คนเดียวเลย
เป็นเหี้ยอะไรวะ
แล้วมึงให้กูไปนอน
ครับ
ครับ ให้กูนอนแถวแถวนี้ ไอสัตว์มึงดูสภาพดิ ไอ้เหี้ยนี่
สภาพ
สามคืน พิชิตสามสิบโล กูจะบอกแม่
เจ็ดหน้าผาแปดน้ำตก
สุดยอด เหี้ย ดู ป้าเขาใจดี ให้พักอยู่เพิงอะเพิงพระนาง เฮ้ย มึงหลบไปเอิร์ธ ที่นอนแบ่งกันสาม สวัสดีจ้า
มือตึ๊บ
มือตื้บเลย
มืด
เจอกันพรุ่งนี้ ฮะ เลือกโซนของกินนะ
หัวเราะอะไร
อะไร
ก่อไฟหรือจุดเทียนในเต็นท์ที่พักเด็ดขาด
นี่นะฮะ จานเอิร์ธ ยอด หนาวชิบหาย อีใครบอกไม่หนาววะ
ไม่เอา
อืม ขายฝันอีกแล้วไอ้เอิร์ธอะ
<laughs>
กินข้าวเช้าครับ นี่กาแฟ เพื่อนนั่งรอชมวิวครับ วิวอยู่นู้น โอ้โห ผ่านนกเขาบรรยากาศ ตอนนี้ เอ่อ จะหกโมงแล้วครับ อีกห้านาทีหกโมง นี่รถสองแถวไปพานกเขานะฮะ บรรยากาศตอนเช้าๆดูโอ้โห อากาศรอบๆ ขอบคุณป้าด้วยฮะ ใจดีมาก ให้เรานอน นี่ที่พักนะฮะ ที่พักที่พัก ปรับแสงหน่อย ปรับแสงหน่อย โอ้โห สุดยอด ยิ่งกว่ารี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 สอร์ทแอนด์สปา
รีสอร์ท
รีรีสอร์ทฟรีมีมีที่ไหน ตากอากาศ สัมภาษณ์นะครับจารย์จันเอิร์ธได้นอนรีสอร์ทนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ยอดเลยครับ บรรยากาศพันล้าน ยุง
<laughs>
สามพันล้าน ตัว ยุงหามได้หามแล้ว
ครับนี่กำลังจะขึ้นนี่ จานสุดยอด คนหนึ่งมาอีกคนมาเตะบอลเนี่ย
ใครวะ
เนี่ย <laughs> เค้กเนี่ย
เป็นนักเทนนิสดูไหมเนี่ยไม้เทนนิสอยู่ในกระเป๋า
เนี่ยรอดอยไปภาคสนาม
เฮ้ย ของจริง
ไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปกันระยะทางกี่กิโลนะจานเอิร์ธห้าจุดห้าเป็นเขาชันนะ เขาล้วน ไป สี่ร้อยกิโลแรกนะฮะ ดูดูดูเนี่ยไอไอไอเฮ็ดปล่อยแดงๆเนี่ย <laughs> จำหน้าไว้ดีนะฮะ
หัวหน้าหัวหน้าทัวร์
คนคนคนขายฝัน
หัวหน้าทัวร์
ถึงปากแฮนะฮะแตงโมสปอนเซอร์ แฮนนี่พาร์ เฮียโอ้โห ดูวิวดูวิว ไม่น่าหรอกไม่น่าจริงๆซัมบอลนะไอ้เยิร์ดหันมาใกล้ๆดิ นี่ทางที่เราคุ้นเคย
เออ
สูตรนู้น
เดินประจำแถวเนี้ย
ขึ้นขึ้นคนแรกถึงคนสุดท้ายเป็นไงล่ะสุดยอด
ขึ้นเป็นกลุ่มแรก
สโลแกน
เห็นได้กันเนี้ย
วันนี้ฮะ
จุกๆแล้วเนี่ย
เจอเพื่อนร่วมทางฮะคุณลุง พี่ๆนะฮะ
เฮ้ยเราถึงครึ่งทางแล้ว
ถามลุงดิลุงเอาอีกไหม เออเช็ค
มึงดูที่กูนั่งพักแล้วมึงดู ความสูงของเขา โอ้แทบร้องนี่ครับไข่ดาวหยอดแม็กกี้นี่สุดๆ <laughs> นี่ขายฝัน เจ็ดภูเขาแปดน้ำตก น้ำตกแห้งขอดเลยนะ
แห้งขอบไม่อะไรเขาปิดไม่เข้า
เขาปิดให้เขาเนี่ยอันตรายไง
ถามเขาดูดิน้ำตกมีไหม
อย่าแล้วอย่าอย่าไปเชื่อถามอีกเอิร์ธ ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่ใกล้ถึงแล้วเอิร์ธหันมาดิเพื่อน ถึงไหนก็ไม่รู้เนี่ยไปจะไปไหนเนี่ย
กำลังไป ซัม
สัมภาระ
ซัมอะไรสักอย่าง
เออซ้ำนั่นแหละ ดูยังไงเดินป่า
มันเดิน
สวัสดีฮะ
เลย
บรรยากาศสูสุดยอด
ยังไม่เห็นใครเขาแบกเต็นท์ไปกันเองเลยตอนเนี้ย
ป่าดิบชื้น เดี๋ยวเดี๋ยวดูทางขึ้นดูทางขึ้นก่อน โอ้โหสเวเวอร์สุดๆเอิร์ธมึงอย่าท้อ
เฮีย ไม่ท้อ แค่
ผู้นำไกด์ผู้นำไกด์ เนี่ยโอ้โหทางสวยนะถือว่าทางสวยนะ ธรรมชาติดิเพื่อ
นี่กูต้องลงสินะ
ดูทางขึ้นโคตรสวย
ถอยหลังก็ดูดีเฮีย
โอ้โห สุดยอด เราไปดูกันนะฮะ ดูวิวดูวิว โอ้ไกลแล้ว ดูวิวโอ้ บรรยากาศแจ่มใสนี้ สุดยอด โอ้ถึงแล้ว โอ้
มีเรื่องเล่านะเว้ย
เดินไปที่พัก
น้องเคยฟังวะ
<laughs> แล้วยังเช้าๆตู่อยู่เลย
แชร์ตู้ไปเลย
ถึงที่กลางเต็นท์แล้วนะฮะ โอ้ลำบากลำบนไอ้เหี้ยเอิร์ธขายฝัน อุ้ย
ใครขายฝันมึงวะ
<laughs> มึงอะหิวข้าวเอิร์ธ
มันสั่นมา
รอกินข้าวฮะใช่ไหมจานเอิร์ธ
ไงลุง
ไอ้เหี้ยสภาพแม่ง เหมือนคนแบบ
อิดเลยอิดเลย
ไอ้เหี้ยนี่แหละ <laughs> พระอาทิตย์พระอาทิตย์
เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ต่อ
สุดยอดเพื่อน ไปคนเดียวได้
ไปหมดนี่แหละ
ไปคนเดียวครับสวัสดีครับไอเอิร์ธอาบอาบน้ำอยู่
คนรอคนรอรอต่อไป
คนรอรอรอไป
ถ่ายคนโป๊เลย
<laughs> ไอ้เค้กรออาบน้ำอยู่ มีคนขี้ ฝนตก ไหนโลโรซีซั่นไหนน่ะเย็นมาก ร้อนอย่างอย่างเฮีย
ยูทูบเบอร์กูดูบ่อยอะไรเงี้ย
ที่นอนนะสำหรับวันนี้ จานเอิร์ธวันนี้ต้องนอนพักเก็บแรงพรุ่งนี้ไปดูพระอาทิตย์ตอนเช้ากี่โมงครับจาน
ใช่ อ๋อครับ ตีห้าครับผม
ตีห้า
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ก็นี่ จานเค้ก ศูนย์การท่องเที่ยวตื่นมานัดตีห้า
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
กลับมาทำอะไรต่อไปเก็บ
ไปเอาข้าวเดียวหมูครับสั่งไว้
ไปเก็บอะไรมาเก็บเก็บอะไรนะ
หนึ่งน้ำตกเจ็ดหน้าผา
มันขนาดนั้นเหรอวะ
โอ้โห
หนึ่งน้ำตกเจ็ดหน้าผานะฮะ
โคตรจ้า จ้าซะเหลือเกิน
แล้วเราประมาณกิโลนะ
สิบแปดโล
สิบแปดโล วันนี้ก็ต้องพักผ่อนกันนะ
แม่งนอนมันเต็มกราฟเสียงง่วงไอ้เหี้ย
โอเคครับ ไปแล้วครับ
ครับไปปิด
นี่ครับมือนี้ข้าวข้าวอะไรเอิร์ธ
ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซา
<laughs> กับข้าวเหนียวเนี่ยซื้อมา กินได้หมดห่อไว้ เปรมเปรม เปิดไปกระป๋องวะ
ไม่เปิดกระป๋อง
กินอะไรอ่ะ อ๋อ น้ำปลากระป๋องที่นั่นไงที่ที่เรากินไว้เออ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ มีคนโด เอ๋อร่อยเลย ครับวันนี้นะครับสำหรับมาม่านะครับ ตอนเช้า ชิวๆโอ้ยเชี่ยมือสั่น แล้วก็จะไป
ได้
ไปอะไรนะเต้ไอเก้าโล
ได้
ด้วย ข้าวหมูทอด
ไอ้เหี้ยจัดให้ผมจัดในที่
ฮะ เจอกันนะครับผม ครับ ตอนนี้นะครับกำลังเดินไปไหนเพื่อน เอิร์ธ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นผาไปเก็บภูภูภูเขา ภูผา กี่กี่น้ำตกนะกูลืมไว้เนี่ย
หนึ่งน้ำตก
หนึ่งน้ำตกเจ็ดภูผาเนี่ย
มันลุงจะพาไปไหว้พระ
เราจะไปดูเราจะเดินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะไปดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็จะเดินกลับมาที่พักเหมือนเดิม ครับผม เรือดอยจะโว้ยเอิร์ธโอ้โห โอ้ยเอิร์ธน้ำตก
ได้หน้าได้หน้า
โอ้ น้ำตก
โอ้ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ให้กูแตะมั่ง
ชื่นใจชื่นใจ
โอ้โห
ถ้าถ้าเมื่อคืนฝนไม่ตกนี่ไม่ไหลเนี่ย
น้ำบ้านกูรั่วยังแรงกว่านี้อีก
มึงแม่งดูถูกความฝัน
นี่ไงโอ้ได้อยู่นะ
รอที่ไหนเขาจะรู้หรือ
ไปละ รอเออถึงครึ่งทางยังวะเพื่อน
ก็รออยู่ร้านข้าวเอาไปเตรียมชุด
ครับสวัสดีครับ ถึงสาอะไรนะ อโนดัส
โอ้โหนี่มันยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์เอาไว้ถ่ายไว้ดูตัวเอง
ใส่แว่นตากันน้ำด้วย
เว้นไว้น้ำ
นี่ครับดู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 
อุ้ยเท่อยู่นะเท่ถ่ายรูปให้เจอหน่อย
เดินลงมาเนี่ยเป็นโขดหินโขดหินเป็น signature ของที่นี่
เนเจอร์
เอ้ <laughs> ดีได้มีคนแก้ให้
เฮ้ยตรงนี้มี
สวย
ไม่ทันละ
สวยมากครับ ครับนี่เราเริ่มเข้าในป่าแล้วนะฮะ ดิบซื่น ป่าดิบซื่น โอ้ดูทาง
โอ้
น่าน่าจะเอาจักรยานมาปั่นเล่นเนาะ
โอ้โหปั่นไม่ขึ้น
ดูฮะเป็นทาง โอ้ยไอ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 ลงไม่เท่าไหร่หรอกไอขึ้นนี่แหละ ครับดูดูดูน้ำตกที่จานเอิร์ธบอกนะครับ นี่แหละ น้ำนิ่งกิ๊บ
น้ำตกส่งไปน้ำตก
ดูนะฮะเออดูดิแต่มุมนี้สวยนะ
อืมเฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยเทพวิทยาอย่างเนี้ยเทพวิทยาเทพวิทยา
เฮ้ยยังไงวะ
ในหนัง
The Lord of the Ring การเชื่อผม
นี่ฮะดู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 
ดูมีสัตว์อยู่ในทะเล
กูบอกเลย <laughs> ไปไปอ่างเก็บแถวบ้านยังดูเยอะดูดีกว่านี้อีก
เอ้ยเฮ้ยอ่างที่ไหนมันจะมีอย่างนี้
ดูดิแต่สมสมบูรณ์นะ
จัน
สวัสดีครับน้ำน้ำตกอะไรน้ำตกอะไรนะสามเสือ
สอเหนือ
สอเหนือ
ถ้ำตอนเหนือ
เป็นไงครับ
เนี่ยดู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 น้ำตกน้ำตกน้ำตก
น้ำ
ดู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 น้ำตกนะครับดูน้ำตกนะครับ
นี่ไหลไหลเป็นทาง
อย่างน้อยก็มี หนึ่งที่ว่าที่เขาให้เข้าไปดูอะ
นี่ฮะดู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 น้ำตกน้ำตก น้ำตกวอล์กไงวอล์กไง ไม่ได้ไม่ได้ ดูนะฮะดูนะฮะ
เนี่ยมาร์คนี่
ไปไหนแกไม่ไม่ไม่ไปไปแค่นี้พอ ดูน้ำ พอแล้วพอ สวัสดีครับ เริ่มเหนื่อยแล้ววันนี้ไม่แทนเพื่อน สุดๆเริ่ม เริ่มไม่พูดไม่จากันแล้ว
ไอ้แจไม่ได้แบกกระเป๋ามึงยังเหนื่อยสุด
<laughs> ใกล้ถึง ใกล้ถึงที่กินข้าวแล้วครับ พักกลางวัน
ๆเหนื่อยเหี้ย
ชิวๆกินข้าว เจอกันครับ สวัสดีครับ ได้นั่งพักนะครับ ผู้ร่วมชะตากรรม ถามว่าเสียงผมเป็นไหนวันไหนฮะ เพราะเพราะที่นี่ครับ
ทำไมวะ
ขายฟัน
ฝันกำลังจะเป็นจริงแล้ว น้ำตกก็เจอแล้วนี่
โอ้ คอดคอด น้ำน้ำรั่วบ้านผมยังไหลแรงกว่านี้หน้าร้อนนะฮะอย่ามาหน้าร้อนเลย เพื่อนแต่ละคนหน้าดำความเครียดหมดเลยเนี่ย
มีลูกเตือนลูก
ไม่หลานบอกหลานว่าอย่าไปคบไอ้เหี้ยนี่อย่าคบไอ้เหี้ยนี่ก่อน
เฮ้ย
แบบแรก ลูกผมในอีกอาจจะอีกสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้าอย่าไปคบกับลูกไอ้เหี้ยนี่นะครับ
ถ้าลูกสาวกูสวยมึงอย่ามาเป็นดองกูนะไอ้เหี้ย
เออ ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวพากันเที่ยเอง
จะได้
ครับเดี๋ยวไปอยู่ผาแล้วไปเจอกันครับ ถึงแล้วผาลมสัก เดินทางนานๆตั้งแต่ออกตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงเที่ยง น้ำตาแทบไหลเก้ากิโล กินข้าวครับพี่ ดู
รอยเท้าพี่ใช่พี่ไหมครับเดินได้ครับ
โอ้โหพี่พี่ออกมากี่โมงครับ
ออกมาสองโมงนิดๆหนึ่ง
โอ้เอ้าก็ไล่ๆกัน
สองโมงครึ่ง
โอ้ดูผา
ผมว่าอยู่โอ้ มีคนเดินมาคนเดียวโอ้เห็นรอยเท้า
ความสวยงาม
โอ้โคตรสุด
สุดจริง ความภูเขานี้โอ้โห สุดยอดที่สุดจานเอิร์ธอยู่นั่น ดูดูดูโอ้โห สวยกว่านี้มีอีกแล้วแล้วเสียวมากๆ สวัสดีครับกินข้าวไอ้เหี้ย ถ้า feel นี้ ไอ้แถวไหนอ่างอ่างพะยางก็มี feel เนี้ย แต่แต่เดี๋ยวดูดูวิววิวเอาสลับกล้องไม่ได้อีก ดูวิวดีกว่าดูวิวข้างหน้านี่ต้องกินอย่างนี้จุ๊บ
ต้องเดินไปเดินไปเดินไป
ข้าวเหนียวหมู
ให้เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆแล้วจบ
บอกเลย กินอะไรก็อร่อยเฮ้ยอย่าพูดงั้นดิครับสวัสดีครับ เราจะเดินทางต่อฝนตก ฮู้ฮู้ฮู้ เฮ้ยมันดูไม่ไม่เหมือนฝนตกเลยว่ะ ไม่มีฝนสักแอร์เลย
แต่มันก็ดูเรียวกว่าตอนที่มึงง่วง ถ่ายพื้นให้เขาดู
ตกเป๊ะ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  อีกทางแล้วกิโลสิบสอง ถึงที่พัก ก็ไม่เท้าคู่ใจ <coughs> สวัสดีจ้าถึง อะไร เขาผาแดงแล้วนี่ แต่มันเป็น slope ลงนิดนึง มีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง
ผาต่อไปหนึ่งจุดเก้า
เออเนี่ยผาเนี่ยหนึ่งจุดเก้าแล้วต่อไปก็น่าจะสบายแล้ว
อันนี้สองจุดเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ฐานอีกฐานนึงอะ
ห้า ห้าห้าร้อยเมตร
เอ้ยหนึ่งจุดเก้า
เอ้าอันอันอันนี้อันนี้เท่าไหร่
ที่เราเดินมา หนึ่งจุดสอง ต่อไป หนึ่งจุดเก้า
เหรออุ้ย ท้อเลย
ลดไปห้าร้อย
สวัสดีครับ ถึงผายังก่อเอิร์ธผาเหยียบเมฆเดี๋ยวนี้เราจะรอดูพระอาทิตย์ตึกมื้อนี้นะครับ
เพื่อนใหม่
มากับ
ที่มึงในคลิปก็มีไหมเหรอที่มึงว่าเขา
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวมา
เขาบอก
add เฟซกันเขา ก็บอกห้านี่เลยทีว่าบอกห้าโอ้ย น้องน้องหญิงนะครับ คุณนึกว่านึกนักมวย <laughs> ไปถอดเสือมาโอ้ยสุดยอดดีๆหุ่นเนาะอิจฉาหุ่น อิจฉาหุ่นน้อง ขอบคุณคุณพี่เอกนะครับ
ของมึงนี่กินอะไร
โอ้ยขนาดไลฟ์ไม่ทันเนาะ ครับคุณพี่รอ รอท่าเบิ้งนะครับ ผาหน้าน้อยนะครับ เป็น สูงชันมาก ใช่ไหมจานเอส ไหน ไปดูกันนะฮะ อืมชันมาก ลึบไปเลยอ่ะ
แต่ไม่เห็น เป็นแบบชันแบบ
อืม เออ
ผมใจ
ถึงนะฮะผาจำศีลมากับเอิร์ธคู่ใจ กับน้องน้องเค้ก
น้องเค้ก
น้อง <laughs> กูเริ่ม
จำชื่อ
น้องน้องเพชรกับน้องเตยนะฮะอันนี้
ไม่เห็นหน้าเลยซ้ำตั้งแต่พูด
น้องหญิง ชื่อหนังก็ชื่อน้องโซ่ก็น้องหญิงครับ
น้องเจครับ
น้องเจลก็น้องเจเนาะมาพอกัน
มันจะเข้ามาดู
<laughs> สุดท้ายไปเป็นนั่นนะครับไอ้ผาอะไรนะเอิร์ธ
ผาจำศีลครับ
ผาจำศีลครับ นี่โอ้โห น่ากลัวน่ากลัว อ๋อสมีละเมื่อยครับตำฮุงเมืองเลยครับ แซ่บที่สุดมาจากโคราชกินตามโคราชเมืองเลย สวัสดีจ้านี่กำลังจะเดินกลับที่พัก อีกสองกิโลเมตร เพื่อความปัง โอ้ย เราต้อง โอ้ยอิ่มแล้วล่ะบ่ไหวแล้วสมีละสวัสดีครับนี่กำลังจะทางแล้วกระเป๋าแม่งหนักเท่าเดิมเลย คู่แข่งลูกหาบครับเราคือ ลูกหอบเฮียหอบแม่งทั้งทางเจอกันครับ ไปหน้าฟิวสวัสดีครับ กำลังจะเดินไปหลังป่าเป็ด
มึงส่งเบอร์คุณลุงให้กูนะ
เออ นี่ อยู่นี่แหละ ไปไหนน้องโชค
อลิซากะเมื่อยแน่อยู่กับว่าไอ้เมื่อยลาย
ว่าในเมื่อไหร่แล้วครับเต้หอบซื่อๆคู่
ว่าสิกลางเต็นท์นอนแล้ว
คู่คู่แข่งอะไรนะวะเอิร์ธ คู่แข่งอะไรวะ
ลูกหาบ
คู่แข่งลูกหาบนี่ ลูกหอบเฮีย หอบตลอดทาง ครับทางลงนะฮะชิลมาก ใช่ไหมเพื่อน ลังทุงฮะ มันลงอ่ะมันเดี๋ยวขึ้นอ่ะโอ้ยแทบตายไอ้เหี้ยขอพักหน่อยเถอะเพื่อนมือสั่น ใครว่าลงแม่งสบายวะ
เคาน์เตอร์เพนกูเอาบอกเออ
กระจอก
เข่าแม่ง
ผู้ร้องทางนี้
เกียงเข่า แทบเป็นตะคริว ครับสวัสดีครับแตงโมอีกแล้วทริปนี้ขาดขาดไม่ได้เลยแตงโม แต่จินจินตลาไปแล้วทริปนี้ ใช่ไหมเอิร์ธเอ้ยเพื่อน พี่หน่อยโอ้โห
มีสภาพ
เฮ้ย เลยครับ ถึงซัมแฮก ตอนนี้เหลืออยู่สามหน่อ รอ
หลุดขบวนสามคน
ไอ้แทนค่ะขาพริก
แทนข่าวพริก
แม่งโคตรเหี้ย เดี๋ยวสั่งข้าวกินเที่ยงแล้วก็ลงไป
อาบน้ำ
อาบน้ำ
น้ำเตรียมกลับ
เย็นๆแล้วก็กลับ ไปส่งเพื่อนอยู่ร้านเจ๊กิม กิมเล้ง ครับผมเจอกันครับถึงคุณนั่งรอมึงกันเพื่อน กินข้าวครับกะเพรากับหมูทอดกระเทียมยั่ว
มีน้ำใส่ไหมคะ โอเค
ยั่วๆครับ
ครับผมครับ ใช่ไหม
เริ่มเริ่มนะฮะ เริ่มนั่งแล้ว อีก เจ็ดร้อยเมตร ดูภูเขานั่นสิครับ โอ้เสียงเพลงคึกคักเลยคึกคักเลยเนาะ สู้กันต่อไป เฮีย แม่งถึงแล้ว ถึงที่ลงแล้ว คงต้องลาขาดแล้วนะน้อง น้องกันเลยวะ น้องลิลลี่ พี่ ขอลาจากน้องขอให้น้องโชคดีนะ แล้วเจอกันใหม่ ไป ลูก ไปฮะ ไปครับ ไปกันต่อเดินทางกันต่อครับ สวัสดีครับ กำลังกลับกันแล้วจ้า รอรถรอน้องกลับนะโอ้ เฮียข่าวแทบสุดกูเกลียดบันไดว่ะ
จะร้องไห้
ตัวบันไดแล้วครับ
<laughs> รอบันไดเนี่ยไม่กล้าขึ้นบันไดรถแล้วเนี่ย รถโอ้
ว่าจะเกาะท้ายไป
ไม่ไหวแล้ว
สองครับ
สวัสดีครับนั่งรถกลับใช่ไหมจานเนิร์ด
ใช่ครับ
รู้สึกสนุกมากใช่ไหมเพื่อน
โอ้โห เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกรอบเลยเนี่ย
โอ้ โหสุดยอด
รอไปส่งเพื่อนก่อน
โอ้ไม่งั้นขึ้นไปอีกแล้วใช่ไหม
ขึ้นไปโคราชเนี่ย
ขอถามแรงบันดาลใจหน่อยถ้ามากับมันมามาอีกไหมครับ มากับใครก็ได้ที่ไม่ที่ไม่ใช่มันอ่ะมึงบอกมาดิ
ไอ้เหี้ยนี่นะ ต้องต้องเอาขาโชว์ไหม
เจอกันป้ายหน้า
บอก
แน่นอน
สัตว์
ส่งเพื่อนกลับบ้านนะครับขอบคุณนะจ๊ะเด็กๆเจอกันนะจ๊ะ
อ่า